สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ โดยมีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ จะทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันและสถานที่สำคัญในกรุงปักกิ่ง นครกุ้ยหยาง นครเฉิงตู เมืองเหมียนหยาง เมืองเหมยซาน เมืองเล่อซาน และเมืองเอ๋อเหมยซาน อาทิ ศูนย์อนุรักษ์และซ่อมแซมโบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์พระราชวังต้องห้าม พิพิธภัณฑ์ศิลปะหานเหมยหลิน ศูนย์แสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัดศูนย์นิทรรศการเศรษฐกิจดิจิทัลกุ้ยโจว โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร วิทยาลัยอาชีวะเล่อซาน พิพิธภัณฑ์เฉิงตู เมืองวิทยาศาสตร์เฉิงตู และศูนย์ข้อมูลประจำภาคตะวันตกของสาธารณรัฐประชาชนจีน บริษัทไชน่าเทเลคอม อันหนึ่ง จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางซุนชุนหลาน รองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และสมาชิกกรมการเมือง คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ชุดที่ สิบเก้า และนางเซินเย่เย่ รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติ และประธานสมาพันธ์สตรีแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสิโรจน์ดวงรัตน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนพร้อมคณะและนางอุศนีแสงสิงแก้วรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ในช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายของสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในเรื่องต่างๆ โดยรายการ To Be Number One Variety นี้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกและเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยจะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมหารือกับเลขาธิการอาเซียนและทอดพระเนตรงานบริหารจัดการเรือนจำณกรุงจาการ์ตา
วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเวลาเดียวกับประเทศไทย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในฐานะทรงเป็นทูตสันถวไมตรี ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ด้านการส่งเสริมหลักนิติธรรม และระบบงานยุติธรรมทางอาญา สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสด็จไปยังสำนักงานเลขาธิการอาเซียนโดยมีดาโตะปาดูก้าลิมจอกฮอย เลขาธิการอาเซียน รองเลขาธิการอาเซียนฝ่ายต่างๆ และเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประจำอาเซียนของทุกประเทศเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยม พร้อมทรงฉายพระรูป แล้วเสด็จไปทอดพระเนตรผลงานศิลปะ บริเวณอาเซียนแกลเลอรี่ ซึ่งจัดแสดงของขวัญและของที่ระลึก จากประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศและคู่เจรจา ที่มอบให้แก่สำนักงานเลขาธิการอาเซียน อาทิภาพวาดแสดงเหตุการณ์ในพิธีลงนามปฏิญญากรุงเทพเพื่อก่อตั้งอาเซียน เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ผลงานของศิลปินชาวฟิลิปปินส์ที่ได้วาดและมอบให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้งอาเซียน รวมทั้งถ้วยเบญจรงค์ไทย ซึ่งสมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี มอบให้เนื่องในโอกาสมาเยือนสำนักงานเลขาธิการอาเซียน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยสามสิบหก จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมอังสนาทรงมีพระปฏิสันถานและทรงหารือกับดาโตะปาดูก้าลิมจอกฮอยเลขาธิการอาเซียนในประเด็นสำคัญที่มีความสนใจร่วมกัน ตลอดจนแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างอาเซียนกับสหประชาชาติ โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและส่งเสริมหลักนิติธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเน้นคนเป็นศูนย์กลางรวมถึงกลุ่มผู้เปราะบางในสังคมซึ่งประชาคมอาเซียนมีบทบาทสำคัญในการทำให้ประเทศในภูมิภาคได้เจรจาและผลักดันความร่วมมือเพื่อให้สามารถรับมือกับปัญหาซับซ้อนที่เป็นภัยคุกคามร่วมกันเช่นปัญหาการลักลอบค้ายาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติและปัญหาการค้ามนุษย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จไปยังทัณฑสถานหญิงตังเกรังโดยมีนายมาจูกี้รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์อินโดนีเซีย นางเฮลินจันตราวติผู้อำนวยการทัณฑสถาน นางสาวศรีปูกูบูดีอุตามีเลขานุการกรมราชทัณฑ์อินโดนีเซียเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงพื้นเมืองเกนจิงปาร์ตี้ของผู้ต้องขังที่เป็นการแสดงต้อนรับ ด้วยการเต้นรำประกอบเพลงท่าทางของการแสดงมีการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างบาหลีชวาและปัตตเวีย จากนั้นทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับทัณฑสถานหญิงตังเกรังหรือเดิมชื่อโรงเรือนเพื่อการศึกษาแห่งรัฐภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงยุติธรรมอินโดนีเซีย มีขีดความสามารถรองรับผู้ต้องขังได้สองร้อยห้าสิบคนแต่ปัจจุบันมีผู้ต้องขังสามร้อยเก้าสิบหกคนโดยร้อยละแปดสิบหกเป็นผู้ต้องโทษคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ทางทัณฑสถานได้จัดกิจกรรมโครงการเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังอาทิกิจกรรมทางศาสนาการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชนการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพกิจกรรมกีฬาการฝึกอาชีพรวมสิบสามอาชีพและกิจกรรมทางศิลปะห้าประเภท นอกจากนี้ทัณฑสถานหญิงตังกรังยังได้นำแนวปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพมาปรับใช้ เนื่องจากอดีตผู้อำนวยการทัณฑสถานแห่งนี้เคยเข้ารับการฝึกอบรมเรื่องข้อกำหนดกรุงเทพซึ่งจัดโดยสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยและได้ริเริ่มโครงการขึ้นใหม่เช่นการอำนวยความสะดวกแก่เด็กติดผู้ต้องขังโดยการให้บริการทางสุขภาพและฉีดวัคซีนโดยร่วมมือกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขจากภายนอก ก่อนเสด็จกลับทรงแลกเปลี่ยนทัศนะกับผู้คุมและเจ้าหน้าที่ของทัณฑสถานทรงชื่นชมความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ในการที่จะยกระดับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงให้เป็นไปตามมาตรฐานระหว่างประเทศซึ่งหากได้รับการสนับสนุนจากสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี ร่วมกับหน่วยงานด้านวิชาการเช่นสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยในการพัฒนาความรู้และขีดสมรรถนะของเจ้าหน้าที่แล้วก็น่าจะช่วยให้ทัณฑสถานแห่งนี้สามารถเป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคลากรและเรือนจำแห่งอื่นๆของประเทศอินโดนีเซียในด้านการอนุวัตข้อกำหนดและมาตรฐานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จไปยังห้องรับรองท่าอากาศยานฮาลิมเปอร์ดานากุสุมาเพื่อประทับเครื่องบินที่นั่งเที่ยวบินพิเศษซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองประเทศไทยโดยมีนายพิชยพันธ์ชาญภูมิดลเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาและภริยานางสาวภาสพรสังคสุบรรณเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตา นายเดนนี่แอบจีผู้อำนวยการกองเอเชียตะวันออกกรมเอเชียแปซิฟิกและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซีย อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาและเจ้าหน้าที่สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยเฝ้าส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีเสด็จถึงอย่างท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองมีผู้แทนกองทัพอากาศพร้อมข้าราชการและคณะแม่บ้านทหารอากาศเฝ้ารับเสด็จอันเป็นการเสร็จสิ้นพระกรณียกิจด้านการส่งเสริมหลักนิติธรรมสำหรับภูมิภาคอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียตามคำกราบทูลเชิญของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงตรวจงานขี้ผึ้งต้นแบบพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังโรงหล่อบริษัทเอเชียไฟอาร์ตอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงตรวจงานขี้ผึ้งต้นแบบพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตที่ทรงขอพระราชทานพระราชานุญาตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดสร้างขึ้นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานภายในวิหารวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นอกจากนี้ยังได้จัดสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตจำลองขนาดหน้าตัก สี่สิบแปด เซนติเมตรขนาด ห้า นิ้วและ เก้า นิ้วรวมทั้งจัดสร้างพระเครื่องลอยองค์ขนาดเล็กพระพิมพ์ผงและเหรียญเนื้อโลหะต่างๆเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชานำปัจจัยไปสมทบการจัดสร้างพระประธานและสนับสนุนโครงการในพระดำริที่ดำเนินงานโดยกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ สำหรับพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานนามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีความหมายว่าพระพุทธปฏิมาที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงสร้างขึ้น ออกแบบโดยในเข็มรัฐกองสุขศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า มีพุทธลักษณะปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิ เพชร วัชระอาจเกตบัวตูม ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากพระเชียงแสนแบบสิงห์หนึ่ง ประดิษฐานบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย เปรียบเสมือนดอกบัวกำลังผุด สื่อถึงการเจริญเติบโตเบิกบาน และมีรูปงูบนฐาน เปรียบเสมือนมารผจญในพุทธประวัติ กึ่งกลางฐานมีรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผม และพระปรมาภิไธยพปร ส่วนด้านหลังมีลายพระหัตถ์พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ที่จารึกพระนามพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต ในการนี้ทรงร่วมประชุมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการในพิธีเททองหล่อองค์พระ และการอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ รวมทั้งการจัดสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตขนาดหน้าตักหนึ่งเมตร เพื่อถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย
หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันพัฒนาและปรับภูมิทัศน์คลองเปรมประชากรอย่างต่อเนื่องสนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ที่โรงเรียนวัดรังสิตจังหวัดปทุมธานีหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจได้ไปรวมพลเพื่อรับทราบภารกิจในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาและปรับภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณคลองเปรมประชากรซึ่งได้ปฏิบัติงานตั้งแต่สะพานหน้าศาลเจ้าพ่อสมบุญจนถึงสะพานหมู่บ้านวราสิริโดยทำการเก็บเศษขยะสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในลำคลองและทำการตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ที่ขึ้นตามแนวริมตลิ่งเพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์ให้ชุมชนมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกทั้งเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากสัตว์มีพิษต่างๆรวมทั้งเก็บกวาดใบไม้ทำความสะอาดภายในบริเวณวัดรังสิตและโรงเรียนวัดรังสิต นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ซึ่งมีการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงการให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติดรณรงค์ไม่ทิ้งขยะในลำคลองช่วยซ่อมแซมบ้านพักอาศัยตลอดจนให้บริการตัดผมและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขและแมวของประชาชนในชุมชนโดยไม่เสียค่าบริการอันเป็นการสนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่มีสภาพแวดล้อมที่ดี
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัส ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ